มาจ้าเพื่อนๆมื้อนี้เฮาสิเดินทางไกลไกลแหน่จักหน่อยนะคะวันนี้ ไปพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้ำบกลงหลายหลายพี่น้องจ้า พอน้ำบกแล้วจังเหลียวเห็นตอใต้น้ำ เฮ็ดกากซากอยู่พี่น้องเอ้ยมันเป็นป่าไม้ เพิ่งจะเห็นว่ามันเป็นป่าไม้พี่น้อง เต็มเลยเนี่ย ยายน้อยหาช่องออกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยสิออกป่องใด ต้องไปนำคลองน้ำนี่ล่ะพี่น้องจ๋า ไปพู้นไกลๆพู้นล่ะมื้อนี้สิเดินทางไกลแหน่จักหน่อยเพราะว่าทุกเที่ยมันเคยได้ปลาอยู่โซนทางล่างๆพู้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันบกหลายมันก็จะตื้นอยู่จ้ะเพื่อนๆ ก็สิเย็นเรือแพยายน้อยก็สิลงได้พอดี แต่ว่าก็สิได้ค่อยไปละซั่วสิได้ไปฮอดพี่น้องเอ้ยบ่แม่นใกล้ๆเดะ แหนมเบิ่งพู้นล่ะต้นตาลลิบๆไกลๆพู้นล่ะพี่น้อง เหลียวเห็นหม้องอยู่ส่ำมดนี่ล่ะหม้องเราสิไปน่ะ แต่ก็ว่าใช้เวลาบ่โดนดอกจ้าเพื่อนๆจ๋าก็สิค่อยๆไปจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมันก็ถึงเอง เพราะว่าบริเวณนี้ยายน้อยลุยทุกทุกที่ทุกแจหมดแล้ว ยายน้อยก็เลยไม่ไม่คิดกลัวเท่าไหร่ไปได้ตลอดจ้าเพื่อนๆ อ๋อยายดองคือว่าสิพาเอื้อยมาอั่นยกสะดุ้งแล้วสะดุ้งคือบ่เห็นได้ประกอบ โอ้เพิ่นหยับแพลงมาพี้กันหลายแล้วตอนนี้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มาอยู่นำสายคลองแล้วเพราะว่า น้ำมันลดลงหลาย น้ำมันลดลงเยอะเขาก็เลยย้ายลงมาตามคลองน้ำก็เป็นวิถีชาวแพนะคะเพื่อนๆจ๋า จั่งซี้ล่ะ แต่กี้ยายน้อยก็มีคือกันล่ะแบบนี้แต่ว่า ตั้งแต่เริ่มมีเขื่อนพู้นล่ะพี่น้องมีก็ได้แต่ว่าตอนนี้ก็คือ รื้อถิ้มไปแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า มันโดนแล้ว อีกอย่างหนึ่งผู้จัดการเขาก็บ่มันบ่แม่นบ่มันดอกเขา ผู้จัดการเขาบ่ถนัดทางด้านน้ำ ออกไปช่องนี้ดีกว่าปะ ช่องนี้ถ้าจะไปง่ายกว่า ช่องนี้ดีกว่าพี่น้องเอ้ย มุมบ่ล่ะมุมอยู่ดอก มุ่งหน้าสู่ทิศใต้เลยพี่น้องเอ๋ย น้ำบกลงแล้วจังแหนมเห็นพี่น้อง จังแหนมเห็นป่าไม้เด้อ <laughs> มื้อนั้นมาตั้งสะดุ้งจังใดได้วะ บ่เข้าใจเจ้าของคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย มีแต่ป่าไม้ล้วนๆโล้นๆเลยบ่มีอันอื่นปนเลยนี่ ไปกันเลยพี่น้อง ดูท่าจะไปไม่ถึงแล้วเนี่ย ถึงไม่ถึงไม่รู้นะคะ แต่ว่าต้องไปก่อน หลักอย่างน้อยหลักรอบถือว่า รอบก็รอบก็ลูกก็ลุยแล้วล่ะ โอ้ปลาหนาแล้วมาลงนี่พี่น้อง ชุมชนชาวแพของเฮาพี่น้องเพื่อน ก็จะประมาณนี้เลยจ้ะ คือว่าสิมาใส่สะดุ้ง หาหม่องแปนก่อน ว่าได้เห็นหม่องแปนอยู่ แหมไปไกลผมไปถึงบ่เนาะนี่เนาะ ตั้งแถวนี้ลองเบิ่งก่อนนะ ตั้งแถวนี้ลองเบิ่งจักบาทก่อน อุ้ย ฮะ